เชื้อ HPV ในผู้ชายก็อันตรายไม่ต่างจากผู้หญิง แต่เราป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนครับ อย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าวัคซีน HPV ป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกได้ แต่สำหรับผู้ชายวัคซีนตัวนี้ก็ป้องกันโรคมะเร็งองคชาตมะเร็งทวารหนักและหูดหงอนไก่ได้ครับ จากที่พูดคุยกับพี่พยาบาลเขาก็บอกว่าเชื้อ HPV ติดต่อได้หลายช่องทางไม่ว่าจะทางปาก ช่องคลอด ทางทวารหนัก หรือการสัมผัสกับเชื้อโดยตรงครับ วันนี้โจก็เลยมาที่โรงพยาบาล ซี จี เอช พหลโยธิน เพื่อฉีดวัคซีน HPV แบบป้องกัน เก้า สายพันธุ์เข็มที่ หนึ่ง กันครับ วัคซีนตัวนี้ถ้าจะฉีดให้ครบโดสจะต้องฉีดทั้งหมด สาม เข็มนะครับ ขั้นตอนการมาฉีดที่นี่ก็รวดเร็วมากครับ ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จแล้ว พี่พยาบาลก็จะให้บัตรนัดสำหรับเข็มต่อไปที่จะต้องฉีดห่างกันตาม step จากนั้นก็กลับบ้านได้เลย ใครอยากฉีดวัคซีนป้องกัน HPV แนะนำเลย โรงพยาบาล ซี จี เอช พหลโยธิน เขามีโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่ที่ HDmall ดอท ซี โอ ดอท ที เอช